สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องการตะลุย การเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตรเพื่อคนอีสานนะครับ วันนี้ก็สิพา พี่น้องนะครับ มาเมืองนะครับ ข้าวนาปรังนะครับทดลองข้าวนาปรังครับพันธุ์ ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ ครับก็อยู่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ กับทดลองนะครับสอง สองไร่กว่าๆครับสองแปลงสองเจ้านะครับไม่เห็ดนะครับ พื้นที่นะครับเขต ห้วยสายบาทนะครับ ก็ พอดีเมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตกก็เลยพาพี่น้องมาเมืองตอนเช้านะครับบรรยากาศสภาพเขาหลังฝนตกนะครับ ก็ นะครับ โอ้ธรรมชาติ ยามมื้อเช้านะครับก็สวยงามนะครับ วันนี้ก็สิพาพี่น้อง มาเมืองนะครับ ข้าวนาปรังนะครับ ก็ งาม นะครับกระบางนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ สภาพพี่น้องย่างชมเมืองนะครับ สภาพนะครับ หลังฝนตกเมื่อคืนนะครับ การเดินทางนะครับ ถ้าเฮาเมือง เมืองด้านบนทั้งสี่ก็อยากห่างอยู่นะครับ ถือว่าอยากห่าง นะครับอยากห่าง นะครับเรียนเมือง ฝนตกกับบ่แห้งก็แห้งอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับ ก็มีน้ำซึมอยู่ จักหน่อยนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเมืองนะครับ สภาพ ครับ การดูแลรักษาก็ถือว่าเฮ็ดยากนะครับข้าวนาปรัง นะครับเป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียว นะครับ กับเมืองก็ถือว่า ห่างครับ นะครับ ห่าง นะครับ ถือว่าค่อนข้างห่างนะครับในสายตาคนผ่านไปผ่านมา ถ้าเฮามองจากข้างบนจั่งซี้ไปรู้เลยนะครับว่า เขาห่างนะครับ ก็สิพา มาเบิ่งครับ ว่าผลเป็นจั่งใดนะครับ ก็เมื่อคืน ฝนตกนะครับช่วงตีสองนะครับประมาณ สิบห้านาทีแห้งครับก็มีน้ำขัง น้ำหมดทางนะครับ วันนี้วันที่ สองกุมภาพันธ์นะครับ นะครับสภาพ นะครับสภาพข้าวนาปรังนะครับ อันนี้อีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงของคุณพ่อเจ้าของนานะครับ เพิ่นก็ลง คือกันครับ อันนี้ก็เป็นแปลงเฮ้านะครับ ครับ ถือว่าห่างครับ นะครับเพราะว่าหน้าส่วนนี้มันโน่นสูงมันติดหนทางครับ สูง ก็ค่อนข้างห่างนะครับ ค่อนข้างห่างนะครับถือว่าห่างอยู่นะครับพี่น้อง นะครับ อ่าสองแปลงนะครับสองแปลงก็ มันใส่กันก็ เป็นข้าวเหนียว ด้วยกันครับ ข้าวเหนียวหอม นาคานะครับอัตราการ แตกกอกะ ก็เห็นนะครับแปลงทั้งขางสายมือ ก็เริ่มแตกกอ ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดี นะครับ ส่วนของเฮาก็ ห่างนะครับ นะครับของเฮากับของข้างห้างนะครับ พื้นที่ไร่ประมาณไร่กว่าๆไร่งานหนึ่งเนี่ยนะครับ นะครับว่านเขากับสิบกว่ากิโลนะครับ ว่านเขาหน้าปังสิบกว่ากิโลนะครับ สิบกว่ากิโลนะครับ แต่ว่าของ แปลงทั้งข้างกันเนี่ยนะครับ แปลงทั้งข้างกันเนี่ย เพิ่นก็ หว่านอยู่ประมาณ กระสอบหนึ่งเต็มๆนะครับกระสอบหนึ่งเต็มๆนะครับ ประมาณกระสอบหนึ่งเต็มๆนะครับ ก็นี่ครับ ประมาณไร่กว่านะครับเพิ่นก็วางกระสอบหนึ่งครับเขามันก็ออกมาค่อนข้างจะหนานะครับ หนาเขียวนะครับ ตัวนี้ก็ ดินมันเป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียวดินท่ามนะครับ เพิ่นว่าเอาดินไป ส่งตัวอย่างวัดกับการเกษตรนะครับ ส่งตัวอย่างวัดกับเกษตรกับปุ๋ยที่สูที่ถูกก็จะเป็น สิบหก สิบหก แปดนะครับถ้าเมืองดินน่าจะขาด ฟอสฟอรัสนะครับ นะครับส่วน ทั้งนี้นะครับ ของผมเฮ็ดนะครับชาวช่างไป นะครับ ก็ น้ำมีปัญหาเรื่องระบบน้ำนะจักหน่อยครับเพราะว่า ทางนี้เป็น เป็นทางลุ่มครับ ทางลุ่มน้ำขังนะครับ น้ำขังเขาขึ้นบ่ได้นะครับส่วนทางเทิงก็จะงามนะครับ ตอนนี้อายุก็เดือนกว่าๆครับ นะครับ ก็ค่อนข้าง นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ กับภาพพี่น้องว่าเมืองนะครับสภาพ หลังฝนตกนะครับ หลังฝนตกยามมื้อเช้านะครับ อันนี้ถ่ายมุมระดับเขานะครับเสมอกันปึ๊ดนะครับถือว่างามนะครับสวยงาม สวยงามนะครับสวยงาม สวยงามนะครับ ก็ ก็เลือกบริเวณที่เขาเกิด สม่ำเสมอแล้วก็หนาๆนะครับถ่ายมุมกว้างนะครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ก็ ทดลองเบิ่งครับบ่รู้สิเป็นจั่งใดนะครับส่วน บริเวณ นี่นะครับก็ ก็ขึ้นบ้างครับก็น่าจะได้สามนะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นะครับที่ ส่วนลูกมาสามเขานะครับ สามเขา มีลูกสาวเฮ็ดซอยเป็นเหือเป็นแห้งนะครับ ลูกชายมันบ่ได้แห้งครับ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างงามนะครับสภาพ ใช้ได้นะครับคน ผ่านไปผ่านมาก็เจ้าก็ว่าเอ่องามอยู่ครับแต่ว่าอยากห่าง ตีมันได้อยากห่างนะครับ ก็ส่วนแปลงนี่ก็ ก็ค่อนข้างที่แต่ว่าเบิ่งแล้วก็ ก็ มาเบิ่งดีๆก็บ่ถี่เด้ครับ เบิ่งดีๆแล้วก็บ่ถี่นะครับ นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นห้วยสายบาทนะครับ ครับ หน้าไฮ่นี่ทุ่งนี่ มันเป็นหน้าท่ามนะครับน้ำขังอยู่ตลอดก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ปุ๋ย ต่างกับหมู่เพิ่นนะครับ นะครับ ใส่ปุ๋ยก็ใส่ สูตร หม่องนี้นะครับสิใส่ปุ๋ยต่างเพิ่นนะครับสิใส่สูตรสามสิบ สิบเอ็ด ห้านะครับของ ยี่ห้อหนึ่งนะครับพอขออนุญาตบอกยี่ห้อนะครับก็ค่อนข้างงามนะครับ สามสิบ สิบเอ็ด ห้า นะครับ เพิ่นว่า ปุ๋ยถึกสูตรมันจะเป็นสิบหก สิบหก แปดนะครับแต่ว่าก็รู้แล้วว่าเพิ่นขาด รู้แล้วว่าเพิ่นขาด ขาดฟอสฟอรัสผมก็เลยซื้อปุ๋ยเกล็ดของฟอสฟอรัสมาฉีดทั้งใบนะครับผสมขี้หมูนะครับ มันก็เลยออกข้างมางามจักหน่อยนะครับ ก็สภาพ ก็ค่อนข้าง สวยนะครับค่อนข้างสวยงามอยู่นะครับ ค่อนข้างสวยงาม พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้อยู่ นะครับจะ ยินดีแลกเปลี่ยนความรู้นะครับในการเฮ็ดข้าวแตกกอนะครับ ให้ความรู้กับพี่น้องต่างๆนะครับมีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนกันได้ เจ้าของมาเพิ่นมาแล้ว นะครับโอ้ยใหญ่มันแตกกอดีเลยวะ แตกกอดีวะ จังมาจังสี่ละอย่าเฮอย่าเอาน้ำไหลเลยเอาทำนี่ละ ครับโอ้ยกำลังงามเลย นะครับ แตกกอ แตกกอเนี่ยโอ้ค่อนข้างดีอยู่ครับเนี่ย กองามกอสวยนะครับ อ้อยปุ๋ยว่าไง อ้อยหลดพอดีเดี๋ยวซ้ำนี่ฝนตกเขียวปืดหลด ถ้าเดี๋ยวเบิดหลดปุ๋ยสอบนั่น ฮะ เบิดเบิดหรอบ่สอบนั่นไงหรือเอามาใหม่อีก อันนี้ก็ไปสอบสองคือกันแล้วนี่ <laughs> ผมอ้อยวังก่อนที่ปล่อยน้ำเขาครับ อ่ะขอบลาพี่น้องครับซ้ำเลยนะครับ เออเดี๋ยวถามมันเป็นอ้อยปุ๋ย จังว่ามันคือเป็นใบแห้งๆว่าไง ครับเพิ่นมาอ้อยปุ๋ยหลังฝนตกไฟรถใหญ่เดี๋ยวผมสิขออนุญาตถ่ายวิดีโอนำ
โน่น
อืมนอน
ซุ่มอยู่หันกัน
ใหญ่สิอ้อยทั้งไหนอ้อยทั้งพุ่นหรืออ้อยทั้งพี่หรืออ้อยเบิดเลย
ลบ โอ้หนูสุน
อ้อยซุ่มพุ่นบ่
อันนี้วันแล้วดิ
เอาวานเหรอวะโหที่เป็นเม็ดแตกๆเนี่ยวะ
วันแล้ว ว่าพัฒนาใส่
อืม
วันแล้วห้อยไปแล้ว
คืออยู่ ตัวนี้แล้วใหญ่มันขึ้นบ่ไหลเลยเนาะ
นี่ขึ้นเป็นหมอง
ฮะ
นี่ขึ้นเป็นหมองเสือ
เอออ้อยเหรอครับเออแม่นอ้อยไปโหลดหมองไหนมันมันเหลืองอ้อยโหลดครับอ่า
บอก พี่พี่ ห้อยแล้ว
อ่าเพิ่น
ใส่เป็นแก้วไปแล้ว
สิบหกสิบหกแปดบ่ใหญ่
แมน
อ๋อ
เอายังมาใส่นี่
ผม
เอาสูตรเด้
ผมร่องของผมเอสามสิบสิบเอ็ดห้า
โอ้
ผมเอาบ่ซื้อโต
เอาวุฒิตัว ใส่ได้ใส่ได้เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ครับมันมันก็อายุมันก่อนใหญ่จักสองอาทิตย์เด้เนาะนี่เด้หมองนี่สิมาลงใหม่อีกอยู่ไง
ตามอีกเอาลกซุ่ม
ครับจังว่าเสาร์อาทิตย์สิมาสามใหม่อีกอยู่
ลกเอาซุ่ม
ซุ่มหนาๆเนาะ
หนาหนาสีหนานี่ลกออกไปห่างก็ได้
ครับ แม่นอยู่
หย่อนไปใส่ซุ่ม
เพราะให้มันมีบ่หนาเกียรตินี่เนาะ
แม่นอยู่
ไปลงมารถใหญ่เดี๋ยวสิถ่ายรูปนำ
เออ
อ่า
นั่นถูกถูก
อ๋อนี่วะโอ้มันเหลืองซุ่มนี่เนาะใหญ่เนาะ อืม สวยครับสวยสวยน้ำบ่อึดสะออนน้ำ แต่ว่าหั่นข้าวหั่นบ่งามปานใด <laughs> กำลังสิขึ้นถึกปุ๋ยบัดนี้จวดละบัดนี้ ทั้งปุ๋ยทั้งฝนครับโอ้ยฝนสั่งบ่ตกตกมาอีกจักรอบพอดีเลยเดี๋ยวนี้ อ่าครับ อ่ะพอใหญ่เพิ่นมาหว่านปุ๋ยนะครับสูตรสิบหก สิบหก แปดนะครับเพราะว่าดินเพิ่นเอาค่าไปวัดแล้ว นะครับ
เงาท่านสามชั่วโมง
อืมนี่ครับมองบริเวณมันเหลืองครับโซนนี่ นะครับ ก็ เขาก็ มันไกลๆกันแน่ว่าหนาครับแต่ว่ามันยางว่ามันไกลๆก็มันบ่บ่หนาได้มันบางอยู่ได้เนาะใหญ่เนาะ เออ
มัน
เฮาเมืองแต่หนทางคือเป็นหนาหนาเฮ้
ว่า
บัดลงมาเมืองไกลๆมันก็ มันก็ ห่างกันอยู่ได้ล่ะ นะครับอ่าผู้เฒ่าหว่านปุ๋ยครับ อืม อ้อยเทือละสอบอ้อยไปเรื่อยๆครับอ้อยเทือละสอบนะครับ เออ เดี๋ยวหลังจากหว่านเฮาจังมาเบิ่งนะครับเพิ่นก็หว่านปุ๋ยนะครับ นะครับข้าวนาปรังนะครับข้าวนาปรังนะครับ อืม อืม ครับ อืม หว่านปุ๋ยนะครับอ้อยปุ๋ยอ้อยไปเรื่อยๆครับ ครับอืม อืม ดินมันอยากเป็นตมแล้วใหญ่เนาะ มันยางยากอ่าครับกับความว่าพี่น้องนะครับท่าน ฝากมือนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมันมีประโยชน์มียังกะ เมืองนะครับอืม เอากะค่อนข้าง กะคนแน่มึงมันทางค่อนข้างหนาครับแต่ว่าทำว่าเมืองไกลๆนี่ครับมันเกิดบ่หนานะครับ มันก็ อยากบางอยู่เด้ นะครับแต่ว่าเขาจะของบางแห้งโคตร สิได้สามคือกันครับตัวทั้งนั้นนะครับ สิได้สาม นะครับพ่อใหญ่เพิ่นก็ หว่านปุ๋ยนะครับของเจ้าของน้ำไหลถ้าเดี๋ยวหว่าน พอมาน้ำออกจักหน่อยเพิ่นละจักสิอ้อยอีกเครืออยู่ใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพี่น้องนะครับอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวครับ จะได้มาสามอีกรอบนะครับ มันบางครับบริเวณนี้ก็ บางครับต้น ติดคู่หนามนะครับนี่ ระหว่างหัวหนามนะครับ แต่ค่อนข้างบาง นะครับคงสิ มาสามนะครับเสาร์อาทิตย์กับสีผ้าลูกผ้าเมียมาสามอ่ะนะครับตรงนี้มันเป็นน้ำขังนะครับน้ำท่วมเก่า ช่องใดก็ขออำลาพี่น้องนะครับ ต่อไปก็สวัสดีครับผมช่องการตะลุยการเกษตรนะครับอย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับที่ดีแลกเปลี่ยนความรู้นะครับกันและกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ